ตื่นเช้ามาเตรียมสถานที่เฮ็ดบุญเฮือนอยู่รังสิตครับผม เลี้ยงเพลถวายเพลพระ หารูปครับ นิมนต์พระวัดชนะสงครามพระอาจารย์ใจเพิ่นจริงๆเพิ่นเป็นหลวงพ่อที่เป็นพระอาจารย์ของพระมหาอภิชาติที่นิมนต์ไปจำอยู่ วัดโนนสแบงนะครับนี่เพิ่นอยู่วัดชนะสงคราม วันเกิดน้องเพชรน้องพลอยด้วยแล้วก็ถือโอกาสทำบุญบ้านด้วยเพราะว่าบ้านที่นี่ตอนนั้นขึ้นมาอยู่ก็คือขึ้นกันเองแบบ ฝ้าวอยู่เนาะตอนนั้นนะครับพอดีก็มีโอกาสได้เฮ็ดบุญได้มา ออนทั่วกรุงเทพน้ำกันพร้อม นะฮะทั้งของแอนของบอย ครับ
เอาพื้นไหน
ก็มีสีขาวจริง
คือผืนใหญ่ คือนี่จังผืนใหญ่น่ะสีขาวก็มี
บอก เอาอย่างนี้นะ
นี่ยังไม่ขี้โอ้ ทำไมหนูไม่ขี้พร้อมกันเลย
ครับ
โอ้ใครมาใครจะกระถิ่นอยู่จะกระถิ่นอยู่ จะเอาไว้นะคะโอเค
ได้อยู่หรอเนาะ
จ้า
ห่างพระ
ตกแล้วระวังนะระวังน้องแตกลูก นะ จับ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 โอเค เอาไม่ ขอโทษขอโทษ ขอโทษจ้าโอ้ยต่อด้วยจ้า
ได้บ่อาจได้อยู่หรือเปล่า โต๊ะหมู่ นี่ยังดอกว่าแต่อยู่สูง นิมนต์พระนิมนต์ ลูกบิด
พ่อขอโทษจ้า
อะไร
ขอโทษจ้า
ใส่ชุดสวย
บอกก่อน ขอโทษจ้าให้พ่อฟังก่อน
ๆบ่มีเสือลูกไม้ติ
เสื้อลูกไม้เหรอคะ น่าจะ
บ้านตอนแรก
ลูกไม้
กว้างกว้างครับนั่นหลังนี่กว้างไปอยู่ขอนแก่นผู้เดี แต่พ่อมีเพชรพ่อยนี่ สมบัติหลายขึ้นมาทันทีเลย
เดี๋ยววางก่อน
จ้า
กระถางถูกเชิงเทียน
แสนดีจัง
ลงมานำในลุงลุงนี่
อะไรเห็นเบิดเลย ใครบ้าง มีอะไรบ้าง เออมีหลาย
ครับ
เออจงอยู่ไหน
ถือโอกาสเอาบุญปีใหม่เอาบุญบ้านพ่อม
เออ มีใครบ้าง พ่อไป พ่อไป ขา โอ้ย น้ำแล้วบอกแวบๆนะคะ
อ้ายคนนี้
แขนอยู่ไหนคะ ไหน นี่ไง
สาธุก่อนลูกสาธุก่อน สาธุเห็นปูบ่นี่ เห็นปูบ่
ไหนไหนลูก เออนี่นะเสือ เดี๋ยวพี่เอามาก่อนนะ